เฮ็ดหยังน้อ
สบายดีพี่น้องสบายดี
เฮ็ดหยังแม่
เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้
สบายดีพี่น้องสบายดี
อ
เอฟ ซี เบิดสุหม่องสุบ่อนโอ้สิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศพี่น้อง
เยอะ อยู่ไส
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ยังกินแซ่บๆพี่น้อง
เอ๊ะ
เนื้อพี่น้อง
อืม
น้องชายเพิ่นนั่นซื้อมาสู่กินเพิ่นว่า
น้องชายเป็นคนซื้อมาพี่น้องอ้ายเป็นคนเป็นคนเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดได้เฮ็ดเฮ็ดสิเฮ็ดไปได้กินบ่าวเบน
หือ
ลวกบ่
อ่า ซอยจุพี่น้อง
ปั้นกับปั้นได้ที่แหงออกว่ะ
เออ
ทำหน้าทำตาคือขนาดนั้น
อืม
โอ้
ของแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ว่างที่
ของแซ่บขึ้นกับผู้มัก
กำลังกำลังเกี่ยมพี่น้องมีผักอ้อ
มักก็มักคนมักเรือนะพี่น้องเนาะ
เออเพิ่นบ่สบาย
สีซอยสีลาบน้ำแหน่พี่น้องลาบซุกน้ำแหน่พี่น้องเอ้ย
แต่มีใหญ่พาไปหาหมอหาหยัง ไปมันก็อยากได้นั่นได้นี่แล้ว
อืม
ไปเอา
แล้วเลย
ซอยพี่น้อง
เอาน้ำมันมันออกก่อนพี่น้องเอ้ย
ไปกัน หมอก็เฮ็ดเอาแห้งแห้งบ่เอ้ย
อันนี้หม้อเฮาสิอั่น
เฮ็ดคือเฮาบ่แม่นคนนี่
เฮาสิอั่น
เอาเข็มจิ้มมือเฮา
ไว้ลวกพี่น้อง
เฮ็ดคือเฮาบ่แม่นคน
โอ้ยเสียวฟัน เสียวฟันค่ะพี่เบน
เข็มจิ้มมือเฮาแห้งแห้ง เจ็บ
โอ้ย
โยเป็นไข้นิดนึง
ลาบพี่น้อง ลาบเราต้องผักก่อนบ่
ซอยก็ได้ผักก็ได้แล้วแต่คนมัก
ใส่น้อยๆเลยเนาะ
ในโทรศัพท์
ก็เลย
กำลังหั่นพี่น้อง
ซอยพี่น้องซอยไปซอยแล้วก็ไปลวกลวกแล้ว
ซอย อันนี้อันนี้ลวกแหละนี้ตอนตับมันตัวนี้สองตอนนี้ตับอันนี้พวก
ก้อยพี่น้อง นี่ก็ลวกแล้วแต่ว่าตัวนี้
ลวกแล้ว
ลวกก่อนดอกพี่น้องเอ้ยบ่บ่กินบ่กล้ากินสดคืองัวบ้านบ้านบ่เบนพี่น้อง ลวกจักหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยลวกมันผ่านน้ำร้อนแบบ ค่อนข้างร้อยก็บ่ลวกประมาณอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง
สุกแน่สุกสุกแน่บ่สุกแน่บ่
เฮิมๆนะพี่น้องเฮิม
อันนี้ก็ไปแล้วจึงสิเอาไปคั่ว
ตับสองตอนบวน
แม่
ขออนุญาตบัดคำด้วยพี่น้องเห็นนั่น <laughs> เห็นตีนเอาเบนเพราะมันแคบ
มองแคบพี่น้องเอ้ย
เนื้อเนื้อเนื้องัวก็สิคือเนื้อ
นี่เฮาก็สิ
หมูนี่
หั่นตับพี่น้อง ลวกเอ้ามันมันจากสุกคักเนาะ
เออ
บ่เดี๋ยวเอาจังไปลวกเอาใหม่อีกหน่อยนึง
ใส่ก็บ่แม่นจุเนาะอันนี้เราก็คั่นบักนาว
จุบ่คันบางนาวติตับหวานติ
อืม
อืม แผ่นบางๆพี่น้อง
เอาแน่
หั่นเรียบร้อยพี่น้อง ตัวที่จุ
หั่นแจ่วพี่น้องเอ้ย ปรุงแจ่วก่อน
แจ่วอยู่ทางใด
ใส่ข้าวคั่วก่อนพี่น้อง
แจ่วโอ้คือสิเป็นตาเผ็ดแท้บ่เบน
กินให้มันลืมโลกไปเลยให้โลกจำไปเลยนะ
อันนี้ อันนี้สิเฮ็ดลาบพี่น้อง สุกเรียบร้อย เป็นอายทวนทวน
อืม
อืมแจ่วบ่เบนนี่นะ อันนี้สิเป็นผัก
แจ่วบ่แม่นแจ่วเพี้ยพี่น้องเป็นแจ่วน้ำต้มธรรมดาน้ำต้มต้มเนื้อพี่น้อง
กับใส่บีบีขมๆมาเลยดิ
เบิ่ง
จัดจะคำด้วยเบ็ด
ตัดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก่อน
ผักจ้ะ
โอ้ยพี่น้อง กินบ่คือบ้านเป็นเมืองหมู่ดอกพี่น้องบ้านเมืองเขาไปนั่งในโต๊ะเขายังกินนอกกล้องพี่น้องบ่เบนนี่ใส่ไปเลย นี่คือว่าพิถีชีวิตแท้พี่น้องอืมอืม
ตักแจ่วใส่
เอาทุกมุมเลยการกิน นี่
อืม ช้าๆชัดๆบ่าวเบน เอา อืม <laughs> เอาบัดนี้ทีนี้มาปรุงอันนี้เลย เฮ็ดลาบเลยบัดนี้
อืม
ปรุงใส่แบบใส่หม้อเลย เป็นลาบ ยังบ่ได้ปรุงอีหยังนะ เกลือแป้งนัวหยังก็ยังบ่ทันได้ใส่
เบรกนำเด้อถ่ายหยุดนำแน่ อ่ะ ตัวแจวลงไว้
โอเคแล้วบ่เผ็ดดอก ใส่เกลือบ่ เกลือ
โอ้ย
แป้งนัวบัดนี้
แน่ อืมพริกเหนียดัง
ต้นหอม
ตกสมมติต้นนี่บ่นี่ กินพริกแปลกหมูพี่น้อง
ใส่น้ำปลาแดกหน่อยนึงน้ำปลาร้าหน่อยนึง
ใส่น้ำปลาร้านิดนึงพี่น้อง
มันจังนัวๆ
อืมพอ
ใส่ยังอันบีขมมาพอเบน อ่าพอพอพอครับ คนครับ อ่า โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย
อ้าวพี่น้องมาแล้วจังอันไปรอลุ้นรอชมกันตอนกินพุ่นเลยพี่น้อง
ตายพี่น้อง อันนี้เป็นลาบสุกพี่น้อง ลาบสุก อันนี้เป็นแจ่ว แจ่วแจ่วขมพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นเพี้ยพี่น้องมันมันหาซื้อยากไหมพี่น้องเพี้ย อันนี้เป็น แบบ อันนี้ลวกสุกกะ ลวกพี่น้องลวกน้ำร้อนอันนี้ก็ลวกแบบสุกแหน่บ่สุกแหน่พี่น้องเอ้ย พอดีครึ่งๆกลางๆพี่น้องก็อยากให้ผ่านน้ำร้อนหน่อยหนึ่งนะพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นดาดที่สุกแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้สุขุทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวห่วมผ้ามากินเนื้อห่วมถ้วยพี่น้อง สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเนาะที่บ่กินดิบกินเนื้อขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมา <coughs> บ่ทันกินดอกพี่น้องฮ้องมาก่อนเผื่อพี่น้องอยู่ทางไกลเนาะ <coughs> ยังรอน้อง ชายแล้วก็น้องไผ่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้องแจ่วแซ่บๆจัดจานไปนำบอกไปนำพี่น้องเอ้ยบรรยายให้พ่อแม่พี่น้องรับฟังไปนำ อืมน่ากินอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่เป็นก็บ่แม่นชำนาญกินเรื่องด้านนี้ปานใดพี่น้องแต่ว่า ก็จื่อไว้นะพี่น้องเห็น หลายๆคนเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้องแต่ว่าเป็น เฮ็ดแบบ คือแบบว่าเฮ็ดกินธรรมชาตินั่นแหละพี่น้อง ก็ก็บ่ได้ บ่ได้มาซอยแบบหน้าเคียงนะพี่น้องเนาะแบบว่ากินแบบ กินนำซอยนำแบบว่าเราเฮ็ดแบบกับข้าวแบบประจำวันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยังรอน้องน้องชายกับน้องไผ่มาพี่น้องบ่ทันได้ลงมือนะถ้าลงพร้อมกันพี่น้องจั่งแซ่บหลายคน ญาติกันกินก็แซ่บไปแนวหนึ่งพี่น้องเอ้ยถ้าอยู่ผู้เดียวก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียว ผักสดพี่น้องเอ้ยมาเด้อ เอฟ ซี ทั้งขอนแก่นทั้งเชียงรายแล้วก็ ทั้งนนท์เนาะทั้งสารคาม ทั้งกทมแหน่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ บ่ว่าสิเป็น ทาง ฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศเบิดสุขุสุคนสุหม้องสุบ่อน รอก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่า
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มามาพี่น้องมา
อ่ากินข้าวนำกันพี่น้อง
มาจ้ะ
น้องชายมาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม กินซอยจุ
อืม
อืม
เราไปจะเข่ากล้องให้เข่าเลยนะ
อ่าตัวโอ้โห
เอาเลยเอาเลยกินเลย
มาพี่น้องมามามา กินข้าวแรกนำกัน
โอ้ยตอนตกเลยพี่น้องเอ้ย
อืม ขาขี้ริ้วบ่พี่น้อง
แซ่บๆนำกันเด้
ขาเสตีน
อ
<laughs> ปลาขี้ริ้วห่อตับพี่น้อง
อืม
เอาแบบ จัดคำแบบใหญ่ๆหน่อยลูกเอาบ่อย
ตอนนี้พี่น้องเบิ่งนะ
มือกล้องก็สิบ่ถนัดปานใดพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ
มันเด้อพี่น้องไปสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคนกินดิบกินเนื้อเนาะ
อ่าพี่น้องนี่
สำหรับตอนนั้นจะบ่กินดิบก็กินสุกได้พี่น้อง
มื้อนี้มื้อนี้เราก็กินแล้วแหละ
กินอยู่ไส
อืม
ในห้างบ่
มาพี่น้องมา อืม แซ่บพี่น้อง
อืม
แซ่บพนมาเด้อมาเด้
ก็แซ่บอยู่ก็แซ่บ
มาไม่ได้
อกินทุกคนเด้อเอฟซีทุกท่าน
แซ่บบ่แซ่บ
บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยเฮาเนาะฝั่งลาวต่างประเทศจ้า
มันแซ่บอยู่แล้ว บ่มีตอดอกแซ่บ โอ้ย
แซ่บพี่น้อง
ดีหมดบ่เจ้า
มีบ่มีบ่
นี่ อยู่ผมบ่
บ่
อืม
มันบ่อยากขมบ่ สดแล้วนะอันอันน้ำจิ้ม อันแจ่ว
ให้ผมพริกดอนเฮาก็มีเลย เอาบ่
กินเผ็ดหลายกระเพาะขึ้น
ใส่ตะกอนน้ำจิ้ม
แซ่บๆนำกันดิ
อืม
มาพี่น้องมา เอาแรกน้ำกัน
อลังการขนาดเลย
มาทุกผู้ทุกคน
อันนั้นเป็นจานพักถาดพักเนาะ
ไลฟ์สดโลดแหล้วมันถึงได้ดี
ผู้ติดตามมันบ่หลาย
มากินในห้องน้องพี่น้องมากินในห้องน้องชายของบ่าวเบน
อีดวงยังบ่ได้เฮ็ดงานเลย <laughs> ยังเตอะเตอะอยู่
นี่ดวงเนี่ย
เอาสิหายว่ามันอยู่ยามมันเงาะ
เป็นอะไรจังว่าอื่นยากบ่าวเบน
หายมันซะ
ฮะ
มันเลือกงาน
ไป
ฮะน้องเฮา
โอ้เห็นงานมาอยู่ไทยเลือกบ่ได้เด้อ
บ่าวเบนกระเพาะบ่อยากดีพี่น้องป้าลุงเอ้ย
มันเป็นเฮ็ดงาน
กินนี่หยังก็ยังยากกระเพาะบ่อยากดี
อยู่บ้านบ่เฮ็ดเวียกลงมากรุงเทพโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนาะเดี๋ยวกับมึง
เดี๋ยวจะไปหาเงิน
ของมักกินพี่น้องเอ้ย
อ่ะจัดจัดคำจัดคำมันใหญ่ๆบ่าวเบนนี่สิได้โพสต์คลิปล่ะ
เฮ้ย
สุดแล้ว
เอาพอคือแบบปึงกันในเรื่องมื้อแลง
โอ้ถ้าแม่นได้พักหนึ่งแล้วเนาะพี่
อ่าพี่น้องซำนี้ก็สมมาพอควรแล้วเนาะแม่น้องมักดาก็สิได้โพสต์คลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง
พักที่เจ้าเอามาจากบ้านเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเบนเด้อพี่น้อง
พักข้าวท้องบ่ เห็นบ่
ว่าจะได้นะ
อยู่เย็นเป็นสุขเบิดทุกท่านสบายด
เดี๋ยวจะไปขอทอง
สวัสดีพี่น้อง
ีพี่น้อง